พี่น้องรู้จักผู้หญิงคนนี้ไหมครับ ผมเนี่ย ทำงานทางด้านของการศึกษามา แล้วก็จบปริญญาเอกมา ก็เลยสนใจว่า การเขียนประวัติตัวเองครับในการสมัครสวตรงนี้ครับ มันแปลกๆเพราะว่าความเป็นศาสตราจารย์หรือ professor เนี่ย มันคือตำแหน่งทางวิชาการ ไม่ใช่ประวัติการศึกษา ผู้เข้าไปเลือกสวเนี่ยจะสำคัญผิดไหม ว่าเขาจบปริญญาเอกทางด้านไหน และจริงหรือไม่ ก็เลยไปค้นหาดูว่า California University เนี่ยมันอยู่ที่ California Tower แล้วก็ไปค้นดูเว็บไซต์ว่า California University เนี่ย ไม่ได้จัดการเรียนการสอน ในระดับปริญญา แต่เป็นการเทียบโอน หรือใช้คำว่า equivalent โดยที่มีใบสมัครแบบนี้ครับ แล้วปรากฏว่า มันมีวัตถุประสงค์ของการเทียบโอนอันนี้อยู่ ก็หมายความว่า ปริญญาที่อ้างว่าจบปริญญาเอก น่าจะเป็นการเทียบเท่า แต่ไม่ใช่ปริญญาจริง เราไม่สามารถใช้คำว่าด็อกเตอร์ ตามความเข้าใจ ของประชาชนทั่วไปได้ เพราะฉะนั้น ศาสตราจารย์ ก็ไม่น่าจะเป็นตำแหน่งทางวิชาการ ที่จะเคลมว่าเป็นประวัติการศึกษา มันทำให้คนเลือกตั้งแต่ระดับอำเภอครับสำคัญผิดไหมครับ สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือว่า ทราบตามประวัติเนี้ยนะครับว่า ปริญญาเอกที่ว่าเนี่ย บางทีก็เป็นรัฐศาสตร์ บางทีก็เป็น business administration นะที่เป็น associate professor บางทีก็เป็น professor ทางด้านของ human resource development ซึ่งทั้งหมดเนี้ย มันต้องได้รับการรับรอง จาก California University ไม่คิดว่ามีใครอยากจะเข้าไปทดสอบหรือตรวจสอบบ้างหรอครับ จริงๆกกตก็น่าทำนะครับ อย่างน้อยที่สุดผมหามาให้ ผมอยากรู้ ว่าที่ว่าจบจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ เขาจบแล้วมีงานวิจัยอะไรบ้าง ไม่มีครับ กระตุกต่อมเอกันหน่อยนะครับ จะเอาที่ไหนมาพิมพ์ล่ะครับ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ระบุว่า ผู้ที่ได้รับการเลือกเป็นสวคนนี้ครับ เพิ่งสมัครเข้าไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ชั้นปีที่หนึ่งครับ นี่ เอฟ ซี อี คือ Foreign Credential Evaluation Foreign Credential Evaluation เนี่ยเขามีคำอธิบายครับ ว่ามันคือ การให้ประกาศเนี่ยซึ่งไม่สามารถที่จะออกเป็น college degree ได้นะครับ มันเป็นดีกรีที่เทียบเท่า ซึ่งอธิบายว่ามี same scope and breadth เนี่ยเท่ากับ knowledge มันคือ accredited college program ซึ่งมันไม่ใช่ปริญญาเอก นะครับ อันนี้คือตัวนี้ California University ตัวนี้ ทีนี้อยากรู้ว่าเสียเท่าไหร่ นี่ไง มีไหมมีปริญญาเอกไหม เขาใช้อะไรสำหรับการการใช้คำ equivalent เขาใช้ transcript เขาใช้ diploma ใช้ photocopy ใช้ translate a copy หนึ่ง translation อันนี้ไม่มีอะไร เนี่ยเสียตังค์เท่านี้ก็จะมี opinion อะไรที่จะไปการประเมิน มันคือการประเมินความเทียบเท่า ถามว่าอยู่ที่ไหนก่อน นี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ที่ University Tower ครับ นี่ คืออยู่มหาวิทยาลัยอยู่ที่ Tower นี้อยู่ใกล้ๆกับ University Center อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็มี shopping mall มี Department Store ก็ดีเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ใกล้ๆ เหมือนคล้ายๆกับจุฬาเนาะอยู่ใกล้ๆสยามอะไรเงี้ยเนาะ นะครับ โอเค สรุปแล้วเจอแหละนะครับ ซึ่งในนี้มันไม่มีการเรียนการสอนเห็นไหม There is no curriculum, there is no program มันเป็น degree verification verify แล้วมาดู download application นี่คือใบสมัคร ซึ่งเราจะเห็นว่าใบสมัครของเขาเนี่ย มันคือ เอฟ ซี อี คือ Foreign Credential Evaluation และมันมีวัตถุประสงค์ในการที่จะประเมินเห็นไหม มันไม่ได้ประเมินเพื่อการจัดการเรียนการสอนอะไรเลยนะครับ มันเป็นการประเมินว่าความรู้เขาเพียงพอในการที่ทำสิ่งเหล่านี้อยู่หรือไม่ เพราะฉะนั้น มันจึงไม่ใช่คุณวุฒิการศึกษา โอเคไหม ระยะเวลาในการเรียนต่างๆ ไม่ได้มีหลักสูตรในการเรียนเลย เพียงแต่ว่าเทียบเท่ากับอะไร การที่เขาอ้างอิง California University ถ้าเป็นอันนี้นะครับ ถ้าเป็นอันนี้ มันคือคุณวุฒิเทียบเท่า นะ มันเป็นคุณวุฒิเทียบเท่า ไม่ใช่ ไม่ใช่การสำเร็จการศึกษาที่ได้รับปริญญา เพราะฉะนั้นเคสนี้ถ้าเอาไปเทียบกับคุณธรรมนัสผมคิดว่าเป็นกรณีเดียวกัน ที่เป็นความเทียบเท่า และผมก็ไม่เห็น ผมไม่เห็นนะว่าคุณคุณธรรมนัสได้ใช้คำว่าด็อกเตอร์เพื่ออะไรอย่างไร แต่ว่ามันไม่ใช่คุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามสำหรับคุณธรรมนัส ส่วนการที่บอกว่ามีวิทยานิพนธ์และตีพิมพ์ต่างๆเนี่ยมันอาจจะเป็น requirement for equivalent ผมยกตัวอย่างเช่น เราเรียนหลักสูตร ประกาศนียบัตร มันก็จะมีงานวิจัย เช่นเราเรียนของสถาบันพระปกเกล้าเราเรียนเช่นวปอมันก็จะมีผลงานวิจัยต่างๆซึ่งมันก็จะตีพิมพ์ แต่การตีพิมพ์เหล่านั้นมันไม่ใช่เป็นการตีพิมพ์ for doctoral program มันเป็นการตีพิมพ์เพื่อให้มีประสบการณ์และคุณวุฒิเทียบเท่า equivalent to แค่นั้น นะครับ ต่อมาคือว่าคำว่าศาสตราจารย์ของเขาในเมื่อ ในเมื่อความเป็นปริญญาเอกมันไม่ใช่ศาสตราจารย์ เท่ากับว่าข้อมูลที่เขานำเสนอในหนังสือแนะนำตัวนั้นเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะต้องมีการตรวจสอบว่าจริงหรือไม่เพราะผมไม่เชื่อว่าเป็นแบบนั้นนี่ต้องเคลือบคำนะ